ผมบอกได้เลยว่าข้างในเนี่ย นุ่มนะครับนี่เห็นไหม นุ่มแล้วก็จะมีความแบบ ชุ่มฉ่ำนะชิมดูนะเดี๋ยวฟังเสียงครับว่ามันจะมีความกรอบไหม สวัสดีครับไปคุ้งกลับมาแล้วครับในครัวบ้านสวนทวี Channel เปลี่ยนบรรยากาศกันแล้วนะครับตอนนี้มาถ่ายที่ร้านอาหารแล้วนะต่อไปจะมีสูตรอาหารแล้วก็เครื่องดื่มนะครับรวมไปถึงขนมอร่อยๆนะครับที่สามารถทำขายได้จริงนะครับมาฝากกันด้วยนะครับแต่ก่อนที่จะรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะนำมามอบให้นะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันไปดูกันเลย ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยครับวันนี้นี่ขาหมูนะครับ ก็คือเวลาไปซื้อเขาจะขายทั้งขาแบบนี้เราก็ให้เขาตัดมาเลยนะครับตัวนี้ก็สามารถนำมาทอดรับประทานได้เหมือนกันหรือใครจะแบบนำไปต้มขาหมูต่างหากก็ได้นะถ้าใครทำหลายขานะครับเดี๋ยวเราจะใช้ส่วนนี้ นะครับเป็นขาหน้านะครับก็คือหนังเขาเนี่ยจะไม่หนามากนะครับแต่ก็จะมีความหนาอยู่ระดับหนึ่งนะครับอันนี้ผมล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับนะแล้วก็สะเด็ดน้ำให้แห้งนิดนึงนะครับแล้วเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะไปต้มกันนะครับ จากนั้นนะครับมาตั้งน้ำให้เดือดนะครับแล้วผมก็จะใส่ เกลือลงไปนะครับเกลือตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยแบบว่า เพิ่มรสชาตินะครับให้กับตัว ขาหมูของเรานะครับ จากนั้น ใส่ขาหมูลงไปต้มเลย นะครับ น้ำก็คือต้องท่วมนิดนึงนะครับ นี่นะครับจากนั้นใส่ตัวเครื่องเพิ่มความหอมนะครับก็คืออบเชย นะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นใบเบลีฟหรือว่าใบกระวานนะครับตัวนี้จะให้แบบกลิ่นแบบฝรั่งฝรั่งนิดนึงนะครับไม่ไทยมากนะแล้วก็โปยกั๊กนะครับ แล้วก็จากนั้นนะครับผมจะเติม พริกไทยป่นนะครับลงไปนิดหน่อยนะครับ เพื่อเพิ่มกลิ่นหอมนะครับ หลักๆก็คือประมาณนี้นะครับแล้วก็ต้มไปเลยนะครับจนกว่าขาหมูเขาจะเกือบเปื่อยนุ่มนะครับอาจจะต้องใช้เวลาประมาณ 40-50 นาทีนะครับแล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูกันนะครับ นี่นะครับหลังจากต้มไปนะครับอันนี้ใช้เวลาประมาณ 50 นาทีนะสังเกตดูนะครับมันจะ ค่อนข้างเปื่อยแต่ยังไม่เละนะครับนี่สังเกตดูกระดูกมันจะ หลุดล่อนลงมาแบบนี้นะครับอันนี้คือโอเคถูกต้องเลยนะครับจากนั้นนี่ผมจะเอาไป อบนะครับ ใส่ตะแกรงแบบนี้ไม่เป็นไรมันยังตั้งไม่ได้ก็ปล่อยเขาไปก่อนนะครับตัวขานี้ก็เหมือนกันเห็นไหม นี่ นะครับ มันค่อนข้างที่จะเปื่อยแล้วนะครับ แบบนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราเอาไปอบกันนะ จากนั้นนะครับผมจะนำมาเข้า อบแบบนี้นะครับนะ ก็คือ ให้ตัว ขาหมูเขา ตั้งนะครับถ้าเป็นไปได้นะ หลักๆนะครับเราต้องการให้ตัวหนังเขาแห้งนะครับ แบบนี้ผมเปิดพัดลมนะครับเตาอบใครมีพัดลมก็คือเปิดพัดลมนะครับใครไม่มีพัดลมก็ อบไปเรื่อยๆนะครับหรือจะนำไปตากแดดก็ได้อันนี้ใช้ไฟที่170องศานะครับเดี๋ยวจะอบไปเรื่อยๆนะครับประมาณสัก1ชั่วโมงถึง1ชั่วโมงครึ่งเพื่อให้หนังเขามีความแห้งแล้วก็มีความกรอบนะครับ หลังจากที่เราอบนะครับจนครบชั่วโมงครึ่งนะก็จะแบบนี้แล้วก็อันนี้นะครับผมเอาออกมาพักทิ้งไว้ให้เขา เย็นตัวนิดนึงนะครับเพื่อที่ว่าหนังเขาจะได้เซ็ตตัวนะครับประมาณนี้นะ ขั้นตอนถัดมาเราก็จะนำไปทอดกันนะครับ จากนั้นนะครับตั้งกระทะนะครับแล้วก็ เปิดให้น้ำมันร้อนจัดเลยนะครับเดี๋ยวผมจะทอดนะครับนี่ วิธีการทอดนะครับก็คือทำแบบนี้ วิธีการเดียวกับที่เราทอดหมูกรอบเลยนะครับ ก็คือ น้ำมันต้องร้อนนะครับ แล้วก็ทอดไป หนังเขาก็จะมีความแบบพองฟูขึ้นมานะครับแบบนี้ แล้วก็ค่อยๆทอดนะครับมันอาจจะมีน้ำมันแบบกระเด็นบ้างนิดหน่อยนะแล้วก็ ลงทอดแบบนี้เลยนะครับ คือตัวขาหมูเยอรมันเนี่ยตัวหนังเขาอาจจะไม่ฟูเหมือนหมูกรอบนะครับแต่ว่าหนังเขาเนี่ยต้องกรอบนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ค่อยๆทอดนะครับอาจจะต้องบางคนอาจจะต้องทอดแบบว่า2รอบนะครับเพื่อให้หนังเขามีความแบบ กรอบแล้วก็อร่อยนะครับ แต่ว่าคือข้างในเนี่ยเขาต้องมีความแบบชุ่มฉ่ำนะครับไม่แห้งด้วยนะ หลังจากที่เราทอดไปสักพักหนึ่งนะครับเนี่ยให้ได้ สีเหลืองกรอบแบบนี้นะครับนะเดี๋ยวเราพักขึ้นสะเด็ดน้ำมันไว้ก่อนแล้วก็รอให้เขา เซตตัวนะครับถ้าอยากได้กรอบมากนะครับก็คือทอดอีกรอบหนึ่งนะครับมันจะมีความกรอบกว่าเดิมนะครับส่วนตัวขานี้ก็ใส่ลงไปทอดเหมือนกันนะครับแล้วก็คือทอดให้มันกรอบนะครับก็สามารถรับประทานได้นะ โอเคเดี๋ยวผมจะพักขาหมูไว้ก่อนนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับขาหมูสไตล์เยอรมันนะครับแต่ว่า น้ำจิ้มจะมีความเป็นไทยๆนะครับเอาเป็นว่าลูกครึ่งแล้วกันนะ ตัวน้ำจิ้มนะครับผมทำเป็นแจ่วทั่วไปนะครับจิ้มกับตัวซีอิ๊วดำนะครับส่วนตัวก็คือประมาณนี้เนี่ย ก็อร่อยแล้วนะครับนะเน้นตัวที่ตัวแบบขาหมูนะครับนี่ โอ้โหฟังเสียงนะจ๊ะ อันนี้หนังหลุดออกมาพอดีเลยไม่รู้จะกรอบหรือเปล่า โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวนะ ก็จะมีความยากนิดนึงนะครับโอ้นี่ คือแบบ ผมบอกได้เลยว่าข้างในเนี่ย นุ่มนะครับนี่เห็นไหม นุ่มแล้วก็จะมีความแบบ ชุ่มฉ่ำนะ อันนี้คือถูกต้องนะครับนะ แต่ที่จริงควรจะทิ้งไว้ให้มันเย็นก่อนนะครับแล้วค่อยมารับประทานนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมรอไม่ไหวแล้วนะครับ เดี๋ยวลองชิมดูนะครับ ชิมเนื้อกับชิมหนัง คือแบบว่าเนี่ยมันเปื่อยแบบนุ่มอ่ะ เปื่อยนุ่มแต่ว่าหนังข้างในอ่ะมีความกรอบแน่นอนนะครับ นะ อันนี้ผมขออนุญาตกับแจ่วแล้วกันนะครับ จิ้มลงไปนะครับ ชิมดูนะ เดี๋ยวฟังเสียงครับว่ามันจะมีความกรอบไหม บอกเลยว่า กรอบมาก เนื้อด้านในเนี่ย มีความฉ่ำนะครับ ตัวหนังก็คือแบบ กรอบ 100% ผมบอกเลยชิมอีกทีนะครับ นี่จิ้มกับซีอิ๊วดำอร่อยมากนะครับ หนังมันอะ ฟิน ฟินมาก อร่อย เนื้อโคตรอร่อยแบบ เนื้อก็นุ่ม หนังก็กรอบนะครับ แล้วคือแบบมันจะมีหอม สมุนไพร พวกปวยกั๊กอบเชยใบอะไรที่เราใส่ลงไปอ่ะ มันเข้าเนื้อนะรสชาติอ่ะ มีความเค็มเบาๆนะครับ จิ้มน้ำจิ้มคือฟินมาก นะครับ เป็นอีกหนึ่งเมนูนะครับที่ ไปลองทำดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะนำมามอบให้นะครับ